การท่องเที่ยวจะเยียวยาทุกสิ่ง น้ำตกในไทยต้องไปให้ชื่นใจ ปักหมุด 5 ที่ที่ไหนบ้างตามมาดู ภาคเหนือ น้ำตกทีลอซู ได้รับการยกย่องว่าเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในเมืองไทย มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 6 ของเอเชีย มีต้นกำเนิดมาจากลำห้วยกล้อทอและตกลงมายังช่องเขาขาดที่สูงราวๆ 300 เมตร กว้าง 500 เมตร จนเกิดเป็นสายน้ำตกทีลอซูสวยงามล้อมด้วยป่าไม้ภูเขามากมาย ตั้งอยู่ที่เขตสงวนพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ภาคกลาง น้ำตกเอราวัณ ความพิเศษอยู่ที่น้ำเป็นสีฟ้าใสอมเขียวจนมองเห็นตัวปลาในแทบทุกชั้น เป็นน้ำตกขนาดใหญ่มีระยะทางยาวประมาณ 1,500 เมตร เดิมมีชื่อว่า น้ำตกสะดองม่องลาย ตามชื่อลำห้วยม่องลายซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำตก ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ น้ำตกแสงจันทร์ หรือเรียกกันว่าน้ำตกลงรูชื่อของน้ำตกมาจากลักษณะของสายน้ำที่ไหลผ่านลงรูหินส่วนชื่อน้ำตกแสงจันทร์เรียกตามสายน้ำตกที่เป็นละอองผ่านช่องหินลงมาคล้ายแสงจันทร์โดยเฉพาะในวันเพ็ญที่แสงของพระจันทร์จะส่องมาตรงรูหินพอดีภาพของแสงจันทร์กับละอองน้ำตกทำให้ดูเป็นประกายแสงสวยงาม ตั้งอยู่ที่น้ำตกแสงจันทร์บ้านทุ่งนาเมืองตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ภาคตะวันออก น้ำตกพลิ้ว เป็นอุทยานที่มีเทือกเขาสูงสลับกันจึงก่อให้เกิดเป็นต้นน้ำลำธารหลายสายเป็นที่มาของน้ำตกที่สวยงามให้ได้ชมตลอดทั้งปีที่สำคัญน้ำตกพลิ้วแห่งนี้ยังเป็นน้ำตกประวัติศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 ที่นับได้ว่าเป็นจุดจารึกประวัติศาสตร์สำคัญของไทยอีกด้วย ตั้งอยู่ในเขตของเทือกเขาสบาบอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ภาคใต้ น้ำตกปุญญบาล เป็นน้ำตกที่สวยตลอดปีมีวิวทิวทัศน์สวยงามต้นกำเนิดมาจากลำน้ำห้วยเล็กๆในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าละอุ่นป่าราชกรูดมีขนาดไม่ใหญ่สามารถมองเห็นได้จากริมถนนชาวระนองและนักท่องเที่ยวยกให้น้ำตกปุญญบาลเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีตำบลปากน้ำอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง ประเทศไทยยังมีสถานที่สวยงามอีกมากมาย